คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาปี หกเจ็ด สี่คู่วันนี้จาก ยู ซี แอล เหมือนเดิม คู่แรกแบรสเปิดบ้านเจอเลเวอร์คูเซ่นคิกออฟห้าทุ่มสี่สิบห้าหมายกั้นเปิดมาให้เลเวอร์เหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า ผลงานของแบรสตอนนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด ของลีกเอิงแข่ง แปด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิง สิบเอ็ด เสียไป สิบสี่ ส่วนเลเวอร์อยู่อันดับ สี่ บุนเดสลีกาแข่ง เจ็ด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง Head to Head ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน ผลงานเกมล่าสุดของแบรสเปิดบ้านเสมอกับแรนในเกมลีกไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดของแบรสใน ยู ซี แอล บุกบุกไปชนะซาโบได้ สี่ศูนย์ ส่วนเลเวอร์คูเซ่นเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป สองหนึ่ง ส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดบุกไปเสมอบาเยิร์น หนึ่งหนึ่ง ส่วนใน ยู ซี แอล เกมล่าสุดเอาชนะ เอ ซี มิลานได้ หนึ่งศูนย์ ตัวหลักของแบรสวันนี้ลูโดวิก อาชอเก้และมาติอัส เปเลลาลาช ส่วนเลเวอร์มีฟอเรนเวสแพทริชิกและกราเนชากาเป็นคุ้มกำลังหลักโป้งเดียวมองว่าก่อนหน้านี้แบรดเก็บชัยมาได้ สอง เกมติดใน ยู ซี แอล ทั้งเปิดบ้านชนะสตวมการ์สองหนึ่ง และเพิ่งบุกไปชนะเรดบูลซาวบวกได้ สี่ศูนย์ แต่นั่นยังไม่ใช่ของจริง วันนี้เจอกับเลเวอร์คูเซ่นที่ใน ยู ซี แอล ก็เก็บชัยมาได้ สอง เกมรวดทั้งชนะเฟเยนูร์ สี่ศูนย์ และยังเปิดบ้านชนะ เอ ซี มิลานได้ หนึ่งศูนย์ วันนี้เชื่อว่าเลเวอร์คูเซ่นมีสิทธิ์จะเก็บชัยได้มากกว่าโป้งเดียวคำนวณว่าเลเวอร์จะบุกชนะ สองหนึ่ง นะทุกคนคู่ต่อมา RBไลป์ซิกเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลคิกออฟตีสองหมายการเปิดมาให้หงแดงเหนือกว่าครึ่งลูก เจ้าบ้านไลป์ซิกอยู่อันดับสองในเยอรมันแข่งไป เจ็ด ชนะ ห้า เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครยิง สิบเอ็ด เสียไป สอง ส่วนลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงของ premierleague แข่ง แปด ชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่ง ยิง สิบห้า เสียแค่ สาม การเจอกันครั้งล่าสุดคู่นี้เป็นแมตช์อุ่นเครื่องในปี สองพันยี่สิบสอง ไลป์ซิกเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไปถึง ห้าต่อศูนย์ ส่วนใน ยู ซี แอล เจอกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกมล่าสุดคือลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ชนะไลป์ซิกไป สองศูนย์ ผลงานเกมล่าสุดของไลป์ซิกเกมลีกบุกไปชนะไมนซ์ สองศูนย์ ส่วน ยู ซี แอล เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ยูเว่ไป สองต่อสาม ส่วนลิเวอร์พูลเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเชลซีไป สองหนึ่ง ส่วนใน ยู ซี แอล เกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะโบโลญญาไป สองศูนย์ ตัวหลักไลป์ซิกวันนี้ชาบีซิมอน ลูอิสโอเปนดาและเบนยามินเซสโกส่วนลิเวอร์พูลน่าจะใช้โมซาลาลุยดิอาสและดาวินนูเยสเป็นสามประสานแดนหน้าโป้งเดียวมองว่าไลป์ซิกเองก็เป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยในการเสียประตูค่อนข้างน้อยในลีกเจ็ดนัดเสียไปแค่สองลูกส่วนลิเวอร์พูลแปดนัดในลีกก็เสียไปแค่สามแต่ถ้าพูดถึงเกมรุกและระบบแบบแผนลิเวอร์พูลยังมีความแข็งแกร่งและมั่นคงแน่นอนกว่าโดยการคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตจะเน้นรัดกุมมากขึ้นวันนี้ไลป์ซิกได้เล่นในบ้านได้เปรียบก็จริงแต่ที่ผ่านมาพวกเขาเจอกับลิเวอร์พูลก็แทบจะไม่ชนะเลยโป้งเดียวคำนวณว่าลิเวอร์พูลจะบุกชนะ สองหนึ่ง นะทุกคนคู่ต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอสปาร์ตาปรากคิกออฟตีสองหมายการเปิดมาให้ซิตี้เหนือกว่า สอง จุดเจ็ดห้า ปัจจุบันซิตี้เป็นรองจ่าฝูง premierleague แข่งไป แปด ชนะ หก เสมอ สอง ยังไม่แพ้ยิง สิบเก้า เสียไป เก้า ส่วนสปาร์ตาปรากอยู่อันดับที่ สอง ในลีกของเช็กแข่ง สิบเอ็ด ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงไป ยี่สิบสาม เสียไป สิบสอง Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกัน เกมล่าสุดของซิตี้บุกชนะวูฟในเกมลีก สองศูนย์ ส่วนใน ยู ซี แอล เกมล่าสุดบุกไปชนะสโลวานบาติสลาวาได้ สี่ศูนย์ ส่วนสปาร์ตาปรากเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสโลวานลิเบเลสในเกมลีก สองหนึ่ง ส่วนใน ยู ซี แอล บุกไปเสมอกับสตุตการ์ด หนึ่งหนึ่ง ตัวหลักของแมนซิตี้น่าจะมีชื่อของฟิลโฟเดน แจ็คกิลิส และเออร์ลิงบราวฮาแลนด์ ส่วนสปาร์ตาปรากน่าจะฝากความหวังไว้กับอันเบียน รามานี ลูคัส ฮาลัสลิน โป้งเดียวมองว่าซิตี้ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่า โดยเฉพาะการเล่นในบ้านถึงแม้ว่าช่วงหลังจะชนะคู่ต่อสู้แบบหืดจับเองก็ตาม แต่ด้วยคุณภาพยังมองว่าเหนือกว่าสปาร์ตาปรากมาก แต่วันนี้ก็อาจจะเสียสักหนึ่งลูก เพราะด้วยการขาดหายไปของโรดี้และเดอะบอยทำให้ทีมแกร่งพอสมควร โป้งเดียวคำนวณว่าซิตี้จะเปิดบ้านชนะสปาร์ตาปราก สามหนึ่ง นะทุกคนคู่สุดท้ายเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ บาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิคคิกออฟตีสองหมายการเปิดมาให้บาร์ซ่าเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ปัจจุบันบาร์ซ่านำจ่าฝูงลาลีกาแข่ง สิบ ชนะ เก้า แพ้ หนึ่ง ยิง สามสิบสาม เสียไป สิบ ส่วนบาเยิร์นนำจ่าฝูงบุนเดสลีกาแข่ง เจ็ด ชนะ ห้า เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครยิง ยี่สิบสี่ เสียไป เจ็ด Head to Head เกมล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบสอง ในศึก ยู ซี แอล บาร์ซ่าเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นไป สามศูนย์ ผลงานเกมล่าสุดบาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะเซบียาได้ ห้าหนึ่ง ส่วนใน ยู ซี แอล เปิดบ้านถล่มยังบอย ห้าศูนย์ ส่วนบาเยิร์นเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มสตุตการ์ดไป สี่ศูนย์ ส่วนใน ยู ซี แอล เกมล่าสุดบุกแพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ ตัวหลักบาร์ซ่าวันนี้ราฟินญา ลามินยามาล และเลวานดอฟสกี้ ส่วนบาเยิร์นตัวหลักมียามาลมูเซียล่า แซดนาบรี และแฮร์รี่เคนโป้งเดียวมองว่าจากสถานการณ์ทั้งคู่กำลังฟอร์มดี แต่ถ้าดูกันจริงๆ บาร์เซโลนาอาจจะดีกว่าบาเยิร์นเล็กน้อย โดยความที่ว่า ห้า นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านทุกรายการชนะคู่ต่อสู้ทั้งหมด แล้ว สี่ จาก ห้า เกมนี้เก็บคลีนชีทได้ ส่วนบาเยิร์นใน ยู ซี แอล นัดที่แล้วก็ทำให้เห็นได้ว่าเกมเยือนของพวกเขายังคงดูว่าไว้ใจไม่ค่อยได้ บุกไปแพ้อาซันวิลล่า หนึ่งต่อศูนย์ ทั้งที่วิลล่าไม่ได้มาถ้วยนี้นานแล้ว มองว่าวันนี้บาร์ซ่ามีโอกาสที่จะล้างแค้นได้โป้งเดียวคำนวณว่าบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านชนะบาเยิร์น สองหนึ่ง นะทุกคน และท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ เอ็ม เจ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า มีแอดนำหน้า